จ้า สวัสดีจ้า วันนี้จะผัดหมี่นะจ้า นี่อุปกรณ์ของผัดหมี่จ้า มีสีแดง มีแบบโบราณโบราณ จ้ะ อันนี้คืออุปกรณ์นะจ๊ะ จ้า อันนี้เราเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ทอดเต้าหู้จ้ะ ทอดเต้าหู้ก่อน ทอดเต้าหู้นี่ทอดให้มันหมดกลิ่นถั่วเหลือง คือกลัวว่าถ้าจะมีกลิ่นถั่วเหลืองหรืออย่างมันจะเละถ้าเราไม่ทอด หมดกลิ่นถั่วเหลืองแล้วเด็กมันจะได้ไม่ ไม่ติดจมูกเด็ก เด็กเขาจะกินได้หมด แล้วก็ใส่หอมจ้า หอมแดงจ้า หอมแดงไม่ต้องเจียวจนเหลืองนะจ๊ะ ไม่ต้องเจียวจนเหลือง คนไปเรื่อยๆ จ้า คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยสามชั้นจ้า ใส่ไปเลย บางคนเขาไม่ใส่กัน แต่เราว่าไม่ใส่ไม่ได้ มันต้องใส่เพราะแม่เราทำให้กินอย่างนั้น อืม ชูรสจ้า ของแซ่บของอร่อย ใครจะไม่ใส่ก็ได้ แต่บอกตรงๆว่าชอบติดแล้ว เหมือนมันเคย อันนี้น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ น้ำมะขามเปียกจ้ะ อันนี้ต้องสามรสนะ สำหรับยายอะหวานจะนำ หวานจะนำหน้า แล้วก็อันนี้ก็คือ นางเอกก็คือซอสแดงจ้ะ ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน แต่ยายจะไม่ใส่แดงจ๋านะ เอาแดงพอว่า กบเส้น กบอะไรต่ออะไรหน่อย ยายจะไม่เอาแดงจ๋า น้ำตาลปี๊บจ้า ใส่ไป คนไปเรื่อยๆ อ่า น้ำปลานิดนึง อ่า ชิมดูไม่ดีก็เติมอีกนิดนึง อันนี้น้ำตาลนะจ๊ะ เสริมน้ำตาลทรายอีกหน่อย คนให้เข้ากันเลย เคี่ยวเลย มันจะเคี่ยวอ่ะ เคี่ยวให้เข้ากันเลย แล้วก็ลองชิมดูว่าขาดรสไหน เออ ขาดรสไหนแล้วก็เติมได้ ก่อนที่จะขาดเค็มใส่ป้ายน้ำปลา ก่อนที่เราจะใส่เส้นเราก็ เอาเลย ชิมดู เอาเอารสชาติถูกใจเราอะ เอาถูก เอาถูกใจเราอะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นนางเอกก็คือหมี่ จ้า ลูกหลานจะกินเล่นๆกันซะมาก คนละถ้วยสองถ้วยอะไรก็ว่ากันไปส่วนมากจะกินเล่นๆ ไม่ค่อยกินกับข้าวกัน ยายจะไม่เอาแดงจ๋าแดงแจ๋เลยนะยายไม่เอา ใครชอบก็ก็ก็ใส่อีกได้ซอสแดง เราเห็นมันจืดไปบางไปเราก็เติมได้ นั่นแหละผัดไป ผัดไปเรื่อยๆ คนให้เข้ากัน ผัดให้น้ำแห้งหน่อย เท่านั้นแหละ คนไป คนเลย นั่นแหละ นั่นแหละ คนให้น้ำแห้ง ให้เข้ากันเลย คนไปเรื่อยๆ